Hello Hello yeah Thailand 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 yeah bye welcome I'm supermodel in Thailand Yes ตัวตึงเยาวราชที่ทุกคนอยากรู้จักมาก เจ้าของร้านต้องป้อน Sweet Time จริง ๆ ครับผม หอยโหยหิวมาแล้วจ้า ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้ที่พักใจ และข้างหลังนี้คือ เยาวราช และนี่คือเยาวรุ่น ที่วันนี้จะมาหาของกินที่เรียกได้ว่า เยาวราชนี่นะฮะ แบบเป็นที่ที่ของอร่อยเยอะมากๆเลย และวันนี้จะเป็นร้านที่ผมเนี่ยรับประทานประจำแล้วกันนะฮะ เอาแบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วกัน หอยโหยหิววันนี้เลยนะครับ ถ้าฉะนั้นไปเดินกันเลย สีโรด ร้านแรกควรจะเป็นร้านอะไรดี
ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็ก
อ๋อเข้าทางเลยนะฮะ เป็นก๋วยจั๊บที่เรียกได้ว่า สูตรน้ำใสพริกไทยเยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล yeah Thailand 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 yeah bye welcome I'm supermodel in Thailand yes yeah bye bye welcome นะครับ นี่ไง มันจะมีพวกแบบว่าไอติมแบบว่า homemade High Street นะฮะ มาที่ต้นเยาวราชเลยก็จะเห็นร้านนี้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอกินอันนี้เลยได้ไหมคนไม่เยอะ ขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราช โอ้ อร่อย ทำตัวตามสบายเหมือนเช่นทุกที ไม่มีทุกข์ร้อนอะไร เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ต้องเมื่อไรเหมือนมันยังห่างไกล เอาละตอนนี้หอยโหยหิวถึงแล้ว ที่ร้านก๋วยจั๊บนาย X ครับ และนี่ก็คือก๋วยจั๊บใน X นะฮะที่บอกได้เลยว่าผมมาที่นี่ทีไรผมก็จะมากินร้านนี้เพราะว่าเท่าที่เห็นคือน้ำใส พริกไทยเยอะนี่ของจองด้วยน้ำใสพริกไทยเยอะนอกจากน้ำซุปนะหมูกรอบของเขานี่เรียกได้ว่านี่ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยดูนี่เลยฮะหมูกรอบของเขานี่เป็นหมูกรอบ ผมว่าชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะนี่ เริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจาก หมูกรอบเราเลยดีกว่า ปรุงก็อร่อยไปอีกแบบนึง แต่เราก็ต้องมีน้ำแบบนี้ตาม เครื่องในเด้งเครื่องในไม่มีกลิ่นอร่อย นอกจากอันนี้แล้วนะฮะผมยังชื่นชมเขาด้วยเขาคือหนึ่งในร้านที่ได้มิชลินไกด์ด้วยนะฮะไม่เคยผิดหวัง กับ ร้านก๋วยจั๊บใน X เปิดเย็นๆเย็นๆจนค่ำๆแล้วผมมา ก็ประมาณเย็นๆคนประมาณ 4-5 โมงคนก็แน่นแน่นแล้วจนถึง 4-5 ทุ่มมากันอร่อยจนอยากตะโกนว่าอร่อย มาก โอ้โหนี่คือตัวตึงเยาวราชที่ทุกคนอยากรู้จักมากตึงจริงๆเราอ่ะ สุดยอดสุดยอด เอาล่ะเมื่อกี้ผมก็ได้เจอ ตามที่ใฝ่ฝันและได้เจอตัวตึงเยาวราชตัวตึงเยาวราชมาแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ร้านต่อไปเนี่ยเป็นร้านที่ต้องเป็นร้านปลาหมึกน้องกายน้องก้าวใครมาที่นี่ก็ต้องมากินร้านนี้ปลาหมึกน้องกายน้องอร่อยใช่ไหมเคยกินป่ะ เคยกินปลาหมึกน้องกายน้องก้าวไหม โอ้เคยนะครับ <laughs> เคยนะครับมาแล้ว นี่ไงปลาหมึกน้องกายน้องก้าว ที่เขาใฝ่หา โอ้ยตายดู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 มาแล้วจ้า ปากปลาหมึก2กระดอง1ไข่มีแม่ไข่เอา2ไม้
ไข่สองกระดองหนึ่ง
แล้วก็ปาก
ปากสอง
แค่นี้ก่อน และนี่คือภูเขาพริกหรือปลาหมึกน้องกายน้องก้าวนะฮะอันโด่งดังของเยาวราชนะฮะผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครมาอยากกินปลาหมึกเนี่ยร้านนี้แน่นแน่นปึกและความแซ่บของเขาดูสิฮะน้ำจิ้มของเขานี่แม่งสุดจริงๆนะฮะเอาละเอาละผมไม่เอาไม่รู้ละ สุดๆนี่น่าจะเป็นปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกโคตรสดเด้งน้ำจิ้มแซ่บ เอาอีกเอาอีกอันนี้เป็นการรวมมีปากมีไข่มีหนวด โอ้โหมันแซ่บจริงๆนะฮะแต่ต้องบอกเลยนะฮะหมึกย่างแบบนี้ต้องกินเผ็ดสุดแบบนี้เท่านั้นนะฮะถ้าไม่เผ็ดรสชาติบอกได้เลยเด็กๆว่ามันไม่ถึงใจอ่ะซึ่งเราบอกได้เลยเผ็ดขนาดนี้เราไม่กลัวเพราะว่า อัลฟาคลอโรฟิลพลัสช่วยให้แก้เผ็ดได้ครับ กลัวที่ไหนล่ะ กินข้าวไม่กินหวานเขาเรียกสันดานไพร่ฮะซึ่งคนนั้นก็คือผมเองเพราะฉะนั้นผมบอกเลยมาเยาวราชต้องกินต้องกินตบด้วยขนมหวานตบตูด Sweet Time เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่นะถ้าเป็นของหวานเนี่ยไอ้ตรงข้ามร้านของหวานมันเป็นร้านหนึ่งที่ผมชอบกินผักกระเฉดเขามาก กระเฉดผัดกุ้งเฮ้ย เปลี่ยนแผน หอยโหยหิวจะไม่กินร้านนี้ได้ไงร้านนี้คือร้านที่ผมกินประจำ ร้านนี้คือร้านอันนี้นอกโปรแกรมมาเนี่ยขออนุญาตถ่ายไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
กระเฉดนะเอากระเฉดอย่างเดียวเอากระเฉดแบบที่บอกนะ2 ชามนะ กระเฉดผัดกุ้งแล้วก็กระเฉดเปล่าๆแซ่บๆนะครับจัดมาเลยฮะ วันนี้กินเมนูเดียว แต่เมนูนี้ผมมาที่นี่ผมจะสั่งกินกับแฟนเท่านั้นแน่ และนี่คือร้านประจำของผมเวลาผมมาเยาวราชนะครับอยากกินอาหารจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ข้างทางเลยแบบชิลๆเลยนะครับมาแล้วผมสั่งประจำคือ เส้นหมี่กระเฉดกุ้ง แต่ผม มันไม่สะใจฮะผมสั่งกระเฉดกุ้งเปล่าๆอีกอันหนึ่งแล้วสิ่งที่ผมทำกินคืออย่างนี้ฮะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ความชุ่มฉ่ำของผักกระเฉดฮะ มันจุ้ยฮะ มันสะใจทั้งกระเฉดเส้นหมี่กุ้งแล้วก็พริกอร่อยขนาดนี้นะ อยากตะโกนว่า อร่อย อร่อยนะ ใครอยากมากินก็อย่าลืมนะครับเสงนะฮะอยู่ที่โรงแรมโฮเทลรอยัลถูกแล้วนะครับมาตรงนี้อร่อยมีเมนูหลายอย่างเลยที่อร่อยแต่ที่ผมซัดประจำก็คือนี่ครับเส้นหมี่กระเฉดกุ้งครับ อย่างนั้นต้องต่อด้วยหวานไม่คิดพลิกแผนมาตอนแรกจะกินของหวานใช่ไหมไปกินของหวานจบกันครับ นี่จังหวะดีด้วย มันต้องจบด้วยขนมหวานสิครับ จะรออะไรนะฮะ มาตามนัดจ้า สวีทไทม์ มาร้านนี้ต้องกินเต้าถึงมีอะไรอร่อยอีก
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมผมขอสอยเต้าถึงหนึ่งถ้วย ผมบอกเลยนะครับมาร้านสวีทไทม์นี้นอกจากได้ขนมหวานดีๆก็มีดนตรีไพเราะอยู่ข้างๆด้วยได้ feel เลยนะฮะ บอกได้เลยว่า สุดยอดของเต้าถึงแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นทับทิมกรอบก็อร่อย ทับทิมสลิมมะพร้าวกะทิอะไรอีกลูกตาลนมสดก็อร่อย
ลูกลานก็มี
ลูกลานอุ้ยนี่หากินยากนะฮะมาที่นี่ใครมาที่นี่ต้องมาที่ร้านนี้ ผมว่าถ้าจะให้อร่อย เจ้าของร้านต้องป้อนสวีทไทม์จริงๆครับผม อร่อยมากขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
อะไรนะ
จริงหอมด้วยหอมด้วยแล้วหอมด้วยสวีท
และแล้วก็ได้กับเจ้าของร้าน อร่อยมากกลมกล่อมมากมันไม่หวานมากอะมันกินได้เรื่อยๆเลย วันนี้หอยโหยหิวมีความสุขอีกหนึ่งวันนะฮะได้มาเดินแถวนี้นะฮะเยาวราชที่ผมเดินเป็นประจำอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็ได้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเดินลงมาปั๊บเห็นไอ้ขนมปังเยาวราชอ่ะโอ้โหมันอร่อยจริงๆสมคำล่ำลือเลยนะฮะพอเดินมาก็เป็นก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์นะครับซึ่งเป็นสูตรน้ำใสพริกไทยเยอะของผมก็ได้กินอีกแล้วหมูกรอบอร่อยมากเครื่องในแบบโอ้โหไม่มีคาวเลยนะครับแล้วต่อด้วยถ้าใครมาเยาวราชไม่ได้กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงเยาวราชนะฮะปลาหมึกน้องกายน้องก้าวนะฮะโอ้โหบอกได้เลยวันนี้กินไป1ถ้วย440น้ำจิ้ม400ปลาหมึก40นะฮะเพราะเขาให้น้ำจิ้มเยอะมากแล้วจบตอนแรกจะจบด้วยขนมหวานแล้วนะฮะสวีทไทม์แต่พอดีเจอร้านที่ผมกินประจำจริงๆนะฮะคือร้านเสงนะแล้วเป็นกระเฉดที่แบบอ่ะลองมากินลองกินสูตรผมก็ได้แต่บอกว่าไม่ต้องพริกเยอะแบบผมก็ได้แล้วก็จบด้วยขนมวันนี้มีความสุขมากๆแล้วจริงๆแล้วนะฮะผมทำงานแบบนี้นะฮะกินแบบนี้กินแบบนี้แล้วทำไงกลับบ้านนอนเลยฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วมันมีผลเสียฮะพอกินแล้วมันมีผลเสียคืออาจเป็นกรดไหลย้อนมันไม่สบายตัวแบบแล้วมันกลัวไปหมดเลยว่าจะเป็นอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่บอกเลยตอนนี้ผมสบายใจแล้วนะครับเพราะว่าผมเจอ นี่ครับ Alpha Chlorophyll Plus นะฮะซึ่งกินแล้วบอกได้เลย happy นะฮะช่วยแก้กรดไหลย้อนนะครับแก้เผ็ดแก้แสบท้องตัวนี้สกัดเข้มข้นจากต้นอัลฟาฟานะครับล้างพิษล้างสิ่งสกปรกที่สะสมในร่างกายเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับผมเลยนะฮะแล้วบอกได้เลยตอนนี้ผมไม่กังวลแล้วว่าผมจะกินแล้วก็เฮ้ยผมจะเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าไม่ต้องกลัวมีตัวนี้แล้วนะครับแล้วได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นนะครับปกติของเรานะฮะ1กระปุก499 บาทครับมีโปรโมชั่นพิเศษคือซื้อ2แถม2ในราคา999 บาทนะครับส่งฟรีมีปลายทางด้วยนะครับช่องทางการขายของเราก็คือ Facebook Page Real Elixir นะครับหรือว่า Line at Real Elixir Shopee Lazada วัตสันร้านขายยาโลตัสร้านขายยาเพียวในบิ๊กซีและร้านขายยาชั้นนำทั่วไปครับ วันนี้หอยโหยหิวอยากตะโกนว่า อร่อย